โอ้มีหอยแมงภู่ผัก
โหกินให้หมดนะคุณลูก
กินหมดไหมเนี่ยส้มตำไข่เค็ม หมูปิ้ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้นะเราจะพาทุกคนมากินส้มตำถาดในอเมริกา คือถาดใหญ่แค่ไหน
มันก็ใหญ่อะ
มันก็ใหญ่
บ้านเรา
ก็ใหญ่ก็ถาดบ้านเราเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง คือที่อื่นมันจะเป็นส้มตำธรรมดาใช่ปะมีทุกร้าน อันนี้เป็นส้มตำถาดเดี๋ยวมาดูกันว่าแปลกแค่ไหน เมนูเป็นภาษาไทยด้วยทุกคน Urban Thai แท้ <laughs> นี่ไงส้มตำถาด39 ดอลลาร์ไม่ใช่39 บาทแต่อย่างใดมีกับข้าวมีคะน้าหมูกรอบด้วยคะน้าหมูกรอบที่นี่อร่อยหรือเปล่า เห็นฝรั่งนั่งเต็มร้านเลยตอนนี้เรามานั่งข้างนอกนะเพราะว่าข้างในเสียงดัง อันนี้คือชาไทย ชาเย็นไม่ใช่ชาไทย อันนี้ของคุณแม่เป็น
โต
ข้าวสี เหมือนกาแฟไทยโบราณที่คุณลุงเราขายเลยไม่หวานจนขึ้นสมองแบบ มีกลิ่นชาพอดีพอดีอร่อย อันนี้คือ หมูปิ้ง อันนี้คือลูกชิ้นปิ้ง น่ารักเชียวอันนี้อะไรอ่ะแหนมข้าวทอด
แหนมโต๊ะแหนมก็ทอด
อู้หู นี่ข้าวเหนียวมีกระติบด้วยนะจ๊ะ
โหกินให้หมดนะคุณลูก
กินหมดไหมเนี่ยส้มตำไข่เค็ม อู้หู มาแค่2 คนสั่งมันมาเป็น10 คนเลยชิมส้มตำก่อนเลย
แล้วปะ
ตำรสชาติดีแบบนี้หนูชอบ
ข้าวตำไทย
เปรี้ยวหวาน แบบนี้ที่ไทยก็ถือว่าอร่อย แล้วมะละกอนะ
สับ
กรอบกรุบกรุบ
เดี๋ยวขอแม่เพิ่มด้วยนะคะขอบคุณ
แล้วตำถาดของหู ดูตำถาดของแม่หูมีหอยแมงภู่ผัก หมูไก่ทอดโอ้โห มีทุกอย่าง ที่จะสรรหามาได้
ปลาร้าเลยปลาร้าเผ็ดนิด
อร่อยอ่ะส้มตำกรอบเย็น นะแต่มีรสปลาร้า <laughs> นี่หมูปิ้งชิมหมูปิ้งนะ หมูปิ้งที่นี่อร่อย เป็นแบบหมูปิ้งที่ตามหามาแสนนาน คือปกติค่ะที่ไทยมันจะเป็นแบบหมูปิ้งนมสด แล้วก็มันจะมีอีกแบบหมูปิ้งแบบดั้งเดิม อันนี้แบบเป็นแบบดั้งเดิม หอยแมลงภู่ คือเขาราดน้ำจิ้มมาให้แล้ว ร้านนี้แบบ รสชาติแบบไทยอ่ะ ไทยจริงๆอ่ะมาเวอร์จิเนียมาดีซีต้องมากินชื่อ Urban Thai นะคะ
ก็รอเปิดกล่องอะเดี๋ยวจะกิน แล้วก็ไอ้เนี่ย
อร่อยอร่อยคือปกติลูกชิ้นที่อเมริกานะที่กินนะมันจะเป็นแบบว่าแสบๆเค็มๆขาวๆอันนี้แบบ ลูกชิ้นจริงๆ
รางวัลยังมาเลย ได้กินส้มตำ
รสชาติก็โอเคแต่ว่าแอบจืดไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะ
ไม่แย่ไม่เคยเห็นมีแบบนี้ขายด้วยนะ
คือที่เนี่ยเวลาเขากินอาหารเนี่ยคืออาหารมันจะมาเป็นแบบจานใหญ่ๆใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะกินกันไม่หมดหรอกแล้วก็เป็นปกติของที่นี่คือเขาจะเอากล่องมาให้ใส่เองคือแบบที่ไทยอ่ะเขาจะแบบยกไปใส่กล่องให้ใช่ไหมอันนี้
อืม
ใส่เองจ้าบริการตัวเอง คือขนุนตอนแรกคิดว่าเป็นมะม่วงแล้วก็มีลูกชิด
ไม่ถ่ายแล้วก็หลังทูก
115.23 บวกแท็ก ส้มตำถาดเมื่อกี้คือ39ปกติที่ไทยส้มตำถาดเท่าไหร่นะ120ส้มตำถาดประมาณ120ถึง180ที่นี่ส้มตำถาดตีเป็นเงินไทยก็ 1,300มั้งถ้าเกิดค่าเงินตอนนี้ <laughs> ส้มตำถาด 1,300นะทุกคน <laughs> เหมือนมีผู้สนับสนุนหลักนะคะคุณแม่ปรบมือ
เอ็นดู
คือที่นี่นะเป็นธรรมเนียมนะคะที่ไปกินทุกร้านนะจะต้องทิปอย่างน้อย 15% นะคะเกิดว่าไม่ทิปนะโดนมองหน้าแบบ
เข้าห้องน้ำ
มีพระแล้วก็มีขัน <laughs> แบบในสงกรานต์ มีครกแล้วก็หม้อจิ้มจุ่มวันนี้ก็พอแค่นี้นะกับการกิน เมื่ <laughs> อกี้อ่านเรื่องกระจัวจะพูดแม่เมื่อกี้หนูจะพูดเรื่องอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้หนูอ่านใน Facebook เรื่องกระจัวจะบอกว่าวันนี้ก็ เสร็จแล้วกับการกินกระจัวถาด <laughs> ปวดหัวไม่มี เสร็จแล้วกับการกินส้มตำถาดนะคะวันนี้ก็ นั่นแหละถ้าเกิดชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 นะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มีคนไทยอ่ะเขามาอยู่ที่เนี่ยแล้วเขาก็ทำแคบหมูขายอย่างเดียวเลยส่งทั่วอเมริกา
นี่เหรอแคบหมู จริงเหรอ
อืม
แล้วใครกินนะคนไทยเหรอ
ก็คนส่วนใหญ่ก็คนไทย แล้วก็โอ้โหขายจนรวยเลยตอนเนี้ย